มาเราจะเริ่มทำแว่นตัวที่จริงจังแล้วของผมที่ผมจะทำเองผมมีมาสคอตอยู่นะ ไม่มีแป้นจมูก แล้วผมให้ดูว่าผมใส่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็ แม่อยู่ตรงแก้มเห็นไหม มันไม่ได้อยู่ตรงมันโดนจมูกก็จริงแต่มันโดนน้อยมากนะค่อนข้างจะโดนแก้มเพราะว่าแป้นจมูกตัวเนี้ยเราจะให้ดูว่ามันเตี้ยมากๆนั่นคือแว่นยุโรปมันเป็นอย่างเงี้ย นะแล้วผมก็อยากจะใส่อยู่แหละ มันติดแก้มครับตอนนี้มันแทบจะใช้แก้มในการรับซะมากกว่าที่จะเป็นจมูก2มันติดตามากๆถ้าสมมติเราใส่เลนเข้าไปเนี่ยคือขนตาผมเนี่ยเลียเลนเลย จมูกผมมันได้เท่านี้เดี๋ยวผมจะทำการ ลบแป้นจมูกเก่าออกแล้วก็ใส่แป้นจมูก ที่เป็นแบบ จิ้มลงไปนะเข้าไปเพิ่มเติมให้มัน และเดี๋ยวเรามาดูว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะ จะทำปกติ